Big benefit from games. สวัสดีครับพบกับลุงพีอีกแล้วนะฮะในเกม Far Cry ครับ <laughs> ในเกม Far Sky ครับ นะฮะซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราต้องเอาตัวรอด Survival ใช้ชีวิตรอดในท่ามกลางทะเลลึกเอาเป็นว่าเราไปลองเล่นดูกันเลยดีกว่าครับ นะฮะก็เกมนี้ก็มีคนแนะนำมาให้ลุงพีได้ลองเล่นกันดูนะฮะว่าเป็นเกมเอ่อยังไงลุงพีลองเล่นดูสินะฮะ เราได้รับบทบาทเป็นเมเดรถเมล์รถเมล์รถเมล์นี่มาซับมา submarine รถเรือเรือดำน้ำของฉันนี่เอ่อพังเป็นทะลุเป็นเสี่ยงๆเลยนะเนี่ยนะเออ submarine เรือดำน้ำนะครับ นาธานนาธาน <laughs> อยู่ไหมอยู่ไหมทำไมพูดถึงชื่อนาธานนาธานตอบสินาธาน เนธานหมดเนธานนะสำเนียงเขาเนธานเนธานนะ โอ้โห ไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเมดิสันโอ้โหพระเจ้าช่วย เออฉันตกใจมากเลยอ่ะฉันจะอยู่แบบว่ารอดไม่ได้แน่นอนแน่นอนเลยถ้าไม่มีออกซิเจน มีฐานใกล้ๆโอเคก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอตรวจสอบนะครับ เอ่อคือ เอ็ม ซี map เอ่อนี่คืออ๋อสงสัยนี่คือฐานเดี๋ยว <laughs> ขอตรวจสอบก่อนเฮ้ย โอ้โหปลาโอ้โห
ให้ผมตามหานีโม่ครับ
นีโม่เหรอ <laughs> นี่นี่เข้ามาแล้วอ่าอ่าเข้ามาแล้ว <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ฐานก่อนแล้วกันนะฮะระหว่างทางรู้สึกว่าผมค้นพบ ทองคำด้วยนะเนี่ย ไอ้ยะ โอ้โห ไฮโซมากเลย <laughs> มีบ้านใต้น้ำด้วยคุณผู้ชมพระเจ้า คือแบบว่าโอ้โหคือแบบ ไอ้ยะนี่ โอ้โหเอาละผมจะตรวจสอบดูก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง โอเคมาอยู่ในฐานแล้วแล้วไงต่อโอเคดีมากมีของเหลือด้วยนะหวังว่าคุณไม่เป็นไรนะครับ โอเคฉันดีขึ้นแล้วแหละอ๋อรู้สึกว่าหลอดสีฟ้าด้านล่างนี่คือเป็นหลอดไอ้นี่ อ่าหลอดออกซิเจนนะฮะ อ๋อ โอเคครับเขาบอกว่าจะส่งเอ่อเรือไปรับหลังจากที่นายเอ่ออยู่ที่เหนือน้ำแล้วอาจจะขึ้นเหนือเหนือน้ำได้ไงเนี่ย สงสัยจะต้องหาของ โอเคครับ เอาบิดริลด้วย โอ้โห <laughs> นี่เรา Big Daddy จาก BioShock วะเนี่ยพระเจ้าช่วย I am Big Daddy รู้สึกว่ามี main workshop เลยนะ Equipment อ๋อ Cooker เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่เลยผมรู้เลยตามหลัก Minecraft อ่า โอเค iron นี้เอาไว้ทำเอาไว้ทำของนะครับแล้วด้านบนมีอะไรไหม โอ้โหอะไรอะ Harvest ปลูก potato นะครับ <laughs> ปลูก potato ใต้น้ำลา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  potato เอามา เอามา โอ้โห เฮ้ย เผา potato โอเค ต่อไปผมจะใช้ เฟอร์นิเจอร์เหรอ building เหรอ equipment แล้วกัน หรือว่า weapon เอา weapon ก่อนนะครับ ผมกลัวว่าเดี๋ยวเจอ เฮ้ย knife เราได้มีดมาปกป้องร่างกายแล้วนะครับ รู้สึกว่า รู้สึกว่าเราต้องใช้มีดนี้เพื่อไป จัดการกับปลาเหรอ ไม่นะ โอเค เดี๋ยวผมจะสอดส่องลงไปตรวจสอบนะครับว่าในน้ำนี้มีอะไรอยู่ในนี้บ้าง รู้สึกว่าไอ้ drill นี้มันจะเอาไว้ทำอะไรเนี่ย อ๋อ ขุด iron นะครับ เออไอ้หนุกไปอีกแบบวะเนี่ย นี่หนุกไปอีกแบบแล้วนี่อะไรเนี่ย extractor เออเจาะอะไรได้ปะเฮ้ย นี่ extractor ที่ผมได้เคยดูนะฮะเนี่ยที่เขากดผิดกด เอ้ยนี่มัน extractor ลูกปีเล่นอะไรเนี่ย โอ้โห โอเค เราปักหลักหา iron นะครับ รู้สึกว่าแผนที่ minimap ของเราด้านขวามือที่มันแบบกระพริบกระพริบนี่มันอะไรกันเนี่ย รู้สึกกลัวๆคือผมเป็นคนที่ผมบอกยอมตามตรงเลยว่าผมเป็นคนที่กลัวน้ำมาก คือไม่ใช่ว่ายน้ำไม่เป็นนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่ายน้ำไม่เป็นแต่คือเวลาเราไปไหนเนี่ยเราไปว่ายน้ำที่ไปทะเลเงี้ยไม่กล้าลงลึก เพราะว่าคุณผู้ชมก็รู้ดีนะว่าเราต้องเจออะไรบ้าง คือแบบว่าเราไม่รู้ว่าด้านล่างมีอะไร ไปเหยียบเจอโอ้ Take the piece of submarine โอเค เราให้เขาให้หาให้หาชิ้นส่วนเรือดำน้ำนะครับ เราเจอหนึ่งอันแล้ว เจ๋งเลยนะครับ ตัดได้ไหมเนี่ยไอ้ยา โอ้โห สุดยอดนะครับ รู้สึกสิเพลงเอ้ย โอ้โหแบบเจอปลาผมว่ามันต้องเป็นแบบนี้เลย ผมขอลองสักนิดนึงนะฮะ โอ้ ชัดเจนเลย โอ้โห โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว ถ้าถ้าเลือดเดี๋ยวนะ ถ้าเราอยู่ในมหาสมุทรถ้าเลือดหนึ่ง โอ้ ผมพลาดแล้ว ผมคิดว่าเลือดเลือดหยดหนึ่งนี่สามารถลากฉลามมาได้เลยนะครับ เพราะว่า ปกติผมเป็นคนที่ชอบดู Discovery Channel มาก เพราะว่า คือชอบดูพวกนี้อะไรอยู่แล้วอะ แล้วเราดูเกี่ยวเกี่ยวพวกเนี้ยพวกปริศนาใต้น้ำเงี้ยแล้วแบบเจอแบบสิ่งลี้ลับเลยผมชอบมากนะฮะ แต่ให้เจอจริงๆที่ผมกรี๊ดแน่นอนเลย เฮ้ย เสียงอะไร จะรู้สึกเจอของแล้วฮะ เจอของแล้วครับ อ่า I see some tree โอ้ <laughs> My oxygen is level is low. I'm hardly breathing. Get back to the base. เขาบอกว่าหายใจไม่ออกครับ งานเข้าแล้ว โอ้ เจอ treasure Treasure คือแบบหายใจติดขัดมากอะ ซิดบูซิดบูเนี่ย โอ้โห อยู่ใกล้ๆบ้านด้วยนะ นะฮะกรรมใดใครก่อเนี่ยปาณาติบาตนะครับคุณผู้ชมนะฮะเราอยู่ในเกมเราแค่ในเกมนะครับอย่าไปหยิบมีดทำครัวมาเห็นลูกมีดไปฟันปลาแล้วอย่าไปฟันบ้างไม่นะฮะอันนี้คือเกมนะครับอันนั้นถ้าเราได้รับถ้าเราไปทำแบบนั้นเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวเราได้รับผลแบบนั้นแน่นอนครับเพราะว่า เคยไปเล่นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็บอกว่ามือนี่โดนมีดบาดเต็มเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้บอกว่าคือเรา refill ไอ้นี่แล้วนะฮะก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอดู cooker ของของผมก่อนโอ้โห potato potato โอ้โห อ่าอ่าอ่าไม่มี coal อะเจอแต่ gold ไม่มี coal โยโย Energy Sphere ที่ทำอะไรได้นะคุณผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวผมจะ ออกไปดูนะฮะว่าเอ้ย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  Iron Stunning Spear อ๋อ อ๋ออะไรนะต้องใช้อะไรบ้างเนี่ย อ๋อต้องใช้ Energy Sphere อ๋อทำของพวกนี้โอเคเดี๋ยวเราลงไปต่อ ไป extractor ของเราตื้อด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 ื้อมีคนบอกว่าโอ้ยคิดถึงเจ๊ก๊อฟจังเลยไม่ต้องห่วงนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเจ๊ก๊อฟกลับมาเดี๋ยวเราจัดเต็มเลยฮะ ระหว่างนี้ดูลุงพีไปก่อนนะครับจะอย่าเพิ่งงอนกันเลยนะ โอ้โหบ้านเราทำไมมันใกล้กับรู้สึกว่าไอไอวิงวิงเนี่ยผมว่ามันต้องเป็นไอพวกที่แบบว่า submarine พวกของ submarine นั่นเองนะฮะ ก่อนอื่นเนี่ยผมจะไปในพื้นที่ที่มัน มีไอเรือแสงวิ่งวิ่งแล้วกันนะฮะ เออ treasure treasure คุณผู้ชมครับ ระหว่างนี้ คุณผู้ชมสัญญาผมก่อนนะว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดทั้งเกมนะฮะอย่าเพิ่งปิดไปไหนนะครับใครที่เปิดเทอมแล้วก็เอาการบ้านมาทำก่อนก็ได้ครับแต่เรื่องอาหารการกินอย่าเอามากินนะฮะกินให้ถูก ลักษณะนะครับ เออเอาเลย โอ้โห ยาวๆนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย treasure คือแบบว่า เราแบบ โอเค we found a piece of submarine we have two pieces โอ้ รู้สึกว่าที่ไหนมีของเนี่ยที่นั่นมีปลาฉลามด้วยนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่อยากที่จะเสี่ยงสักเท่าไหร่ซึ่งเราก็ไม่มีอาวุธอะไรที่จะมาต่อกรกับเพชฌฆาตปลาฉลามหัวค้อนได้นี่ปลาฉลามหัวค้อนใช่ไหมโอ้ โอ้ now you see me now you see me now you see me โอ้โอ้โอ้ no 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 not today sir not today เคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่โอ้โหสาหร่ายปะเฮ้ยนี่สาหร่ายถ้าสาหร่ายนี่ผม รวยเลยเนี่ยโอ้โอเค we have a ตอนนี้เรามี iron แล้วครับโอ้เรามี spear gun ด้วยนะ นี่อะไรเนี่ย iron stunning spear คืออะไรคืออ๋อคือแบบ damage แรงขึ้นหรือเปล่า น่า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 ลองน่าลองใช้รู้สึกความหิวมาแล้วฮะ โอเคครับเราต้องเก็บ เก็บไอ้นี่ไว้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสร้าง เฟอร์นิเจอร์กับ building นะครับ เผื่อจะได้สร้างทำ plan เขาเรียกว่า plan สร้าง potato ปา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 โอเคครับ lamp โอ้ย ได้ lamp มาด้วยอันหนึ่งเสีย energy plant ไปเลย โอเค ใช่ป่ะโอ้ยวางได้ด้วยโอ้โห ผุดขึ้นมาพระเจ้า เอาสิ มีไฟเอาดิ มีไฟนะ อย่านะ ผมกลัวมากเลยอะ นี่เรายังเจอแค่ปลาฉลามหัวคอนะครับ นี่เรายังไม่เจอตัวอะไรที่แบบว่า ไอ้นี่เราเลยเดี๋ยวผมต้องไปหาถ่านก่อน spear gun มันน่าลองจริงเลย โอเคครับผมลอง spear gun แล้ว เดี๋ยวก่อนอื่นเอาของฝากก่อนนะครับนี่เข้าคาฟา นี่ โอเค รู้สึกว่าฝั่งนี้จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่า ฐานจะโอ้ ขอลองหน่อยแล้วกันนะ นะขอโทษ โอ้โอ้โอ้มันเล็งมาด้วย โอ้ พระเจ้า พระเจ้าเนี่ยฮะ เราจะทำร้ายใครเนี่ยเด็กเขารับรู้ได้นะครับ แต่เราก็เพื่อป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะฮะ เรด้าทำไมรู้สึกมันมืดๆ เดี๋ยว เอ๊ะ Why so dark? โอเคครับ It's getting dark, night is coming. Dark Knight ฉันคือแบทแมน You better watch out, predators are hunting at the night. นักล่าจะหาพวกเรา ไล่พวกเรา งั้นผมขึ้นเลยแล้วกัน นักล่าอะไรผมไม่รู้ละ โอเค ส่องเลยฮะ <laughs> นักล่าอะไรเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันตกโอ้พระเจ้าคุณผู้ชมแหม <laughs> คือแบบว่าคุณผู้ชมแบบว่าเอ้ยลุงพีเนี่ยโหอะไรนะไม่บุกเลยคุณผู้ชมครับ จับมือผมไว้ จับมือไว้แล้วก็ไปด้วยกัน แล้วคุณผู้ชมก็จะถามว่าพักนี้ลุงพีเป็นอะไรหลังจากเจ๊ก๊อฟไปลุงพีนี่แบบว่า คุณผู้ชมครับ เรามีซีรีส์เกม โปรเจกต์เกมเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ คุณผู้ชมดูคลิปนี้อยู่ก็อาจจะโอ้โห อาจจะถามว่าเอ้ยเมื่อไหร่อันนั้นอันนี้จะมานะครับ ไม่ต้องห่วงครับมาแน่นอนนะฮะ แต่ใช้ระยะเวลาแล้วก็คนด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะใช้ spear gun เพื่อสอย โอ้ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ฉันขอท้าแกเลย ออกมาเดี๋ยวนี้ ถ้าแกอยู่ใน Finding Nemo แล้วก็ฉันจะจัดการแกเลย
หุบปากไปเลยเจ้ามิกกี้เมาส์
ใครกัน นั่นปลากระเบนเหรอ
ไม่ใช่ข้าอยู่แถวแถวนี้แหละ
แน่ใจนะ ไม่เอาดีกว่า อย่ามาเล่นกับข้าเลย มันไม่ดีนะ
ระวังตัวด้วยฉันคือแบทแมน
อุ้ยกด spacebar หลายรอบ อ๋อ มันกระโดดนะฮะ เฮ้ย เราไปเหนือน้ำได้ป่ะ โอ้ ชัดเลยครับ เราอยู่บนนี้นะฮะ เฮ้ย เฮ้ย grass wall เฮ้ย เฮ้ยชัดเลยเนี่ยวางได้ป่ะเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยปลา อุ้ยเสียวเสียวเสียวโอ้ เฮ้ย เอ้าก็วางได้เลยอ๋อ เห็นชัดทุกรอบด้านครับคุณผู้ชมปลอดภัยแล้ว คราวนี้ได้รู้เลยอะ ใครมารอบด้านได้รู้เลยนะที่เนาะ <laughs> คือแบบว่าตัวเองจะกลัวไปไหนอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมได้เสียงได้ยินเสียงลุงพีเปลี่ยนเปลี่ยนแปลกๆไปเพราะว่า <laughs> ไม่สบายนะครับแล้วก็นะฮะคิดถึงคุณผู้ชมแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน แล้วเอ่อช่วงนี้ก็เปิดเทอมกันแล้วก็อย่าลืมนะครับนะหาหนังสืออะไรกันบ้างนะครับเปิดเทอมมาก็คนหลายคนก็อาจจะแบบว่าได้โดดงานหนักเลยนะฮะ เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะขอ เดินทางไปฝั่งขวามือนะครับเพื่อ ที่จะไป หาเจ้าถ่านนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราทำอะไรกินไม่ได้เลยนะฮะ ไอ้พวกต้นไม้พวกนี้มันก็ โอ้ยอย่าเด้ออย่าเด้อ โอ้โหมากันแบบเป็นครอบเป็นครอบครัว โอ้ เราต้องทำ stay low ไว้ครับเพราะว่า lay low lay low คือแบบว่า ทำให้ตัวเองแบบว่าอ่า no disturbing คือเรียกว่าอ่าเรียกไม่เรียกความสนใจนะฮะ lay low lay low ถ้าเกิดว่าเราได้ยินคำศัพท์พวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะได้ยินพวกจากเอา จากพวกในหนังที่แบบว่าพระเอกไปทำอะไรมาแล้วเนี่ยจะโดนไล่จับเนี่ยจะเจอแบบว่า lay low lay low คือแบบว่า lay low คือแบบไปหาที่ หลบซ่อนก่อนนะครับประมาณนี้นะฮะ lay low lay low ส่วนเกมนี้คำศัพท์ก็คงจะเป็น ไม่เอาเด้อ <laughs> คำศัพท์ก็จะเป็นพวกของของพวก คำศัพท์พวกจะมีพวกของ จะว่าไปก็จะมีพวก submarine ก็มาแล้วเป็นพวกของพวก อ่า vehicle พวกพาหนะ นะฮะแล้วก็พวกเป็นศัพท์พวกใบพืชพวกนะก็คุ้นคุ้นหูก็คุ้นคุ้นคุ้นเคยกันดีเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครที่ได้เล่นเกมพวกนี้เนี่ยพวก survival crafting อะไรพวกนี้เนี่ยก็จะได้เจอบ่อยนะแล้วสามารถเอาไปใช้ได้ในบางเหตุการณ์เท่านั้น นะแต่ก็ใช้ได้ฮะถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะเล่าเรื่องราว conversation กับฝรั่ง โอ้พระเจ้าผมตีหนึ่งครั้งนี่ผมต้องทนนะฮะแล้วก็ต้องรับด้วยนะครับเพราะว่าตีหนึ่งครั้งนี่มันละมันล่อพวก predator มาโอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหขึ้นเลยนี่นี่ขึ้นเลยแล้วเนี่ยขึ้นเลยนะเนี่ยโอ้โหว่ากันบ้านะครับว้าวพระเจ้าพระเจ้า So we have to reach the rooftop. So เราต้องมาข้างบนนี้นะครับเพื่อสอดส่องครับโอเคเดี๋ยวเราจะลงไปเอ่อ extractor ก่อนนะครับ extractor เอาโอเค รู้สึกว่าเราจะแบบว่าเจริญมากในช่วงนี้คือแบบว่าเหล็กนี่เพียบเลยนะครับ นะ โอเค ทำอะไรดี ทำต่อไป equipment นะครับ โอเคครับ equipment เราไม่ต้องห่วงเราเหล็กเยอะนะฮะบอกว่าให้คนฟังหูฟัดลุงพี่เด็กเยอะไม่ใช่นะฮะ โอเค มี manage นะครับ drill extract resource โอ้ มีออกซิเจน โอ้ย go โอ้พวกนี้ต้องใช้ go ด้วย โอเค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 บางคนบอกว่าลุงพีนี่ผมได้ยินเสียงลุงพีพูดพูดคำว่าโอเคนี่ลุงคิดว่าคลิปจะจบแล้วไม่หรอกครับเขาเรียกว่าติด อ๋อ resistant pressure คือแบบว่าสามารถลงต่ำได้มากกว่านี้นะฮะ รู้สึกว่าตอนนี้เราอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีหมวกนี้เนี่ย ก็จะเป็น Big Daddy <laughs> ลงต่ำได้อีก สองร้อยห้าสิบ เมตร โอ้ อันนี้ โอ้โอ้ อ๋อ ออกซิเจนก่อนดีกว่าครับ นะฮะ ถังออกซิเจนที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ อ๋อ อันนี้ด้วย โอเค หมดพอดีฮะ เหล็กหมดพอดี ไป ตามหาต่อ โอเคครับ เฮ้ย อย่านะ อย่านะ ไม่เอานะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นอะไรบางอย่าง คือถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่ทำให้เออแบบว่าเลือดตกยางออกมันก็ไม่โผล่มานะผมว่า อ๋อ อันนี้กล่องหมดแล้ว โอเคครับ เราต้องเตรียมเอ่อ ตัวนี้ไว้นะฮะ เพื่อป้องกัน ระดับเบสิก โอเค ขวามือผมคิดว่า เชื่อดิผม ผมตีครั้งหนึ่งเนี่ย มากันเต็มอะเชื่อดิ มา มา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  มาได้กินเลือดมาได้กินเลือด มาได้กินเลือดแล้ว โอ้ ปลาอะไรบ้างเนี่ย มีอู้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  what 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 are you doing son? You cannot attack me. โอเค เราต้องรีบเลยนะครับ เพราะว่ากรรมตามสนองอู้ ปืนยิงไม่ออก เร็ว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 พยายามคับขันแบบไม่ลุงพีมาขุดทอง โอ้ยเดี๋ยว ไม่ไหวฮะไม่ไหว ไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวอย่าเด้ออย่าอย่าเด้ออย่าเด้อ I'm feeling weak. I won't last long like this. You cannot do that. I it take much more longer. อย่า อย่า ไม่เอา ไม่เอา You were killed by by อะไรอะนาธานนาธานอยู่ไหมนาธาน do drop โอเคครับ ของหายหมดเลย ยากเหมือนกันนะเรา อ๋อโอเคโอเค โอ้โห โอ้โหแบบชัดเจนอะ เอาเลย เอาเลย จัดเลย คือแบบว่า Iron Stunning Spear นี่คือเอาไว้ทำอะไรเอ่ย คือแบบจัดการก็ไม่ได้นะฮะ โอ้คือแบบว่านี่คือแบบที่เราตายนะครับ เฮ้ยขอโทษนะครับ มันจำเป็นจริงๆมาแล้วมาแล้วเสียงมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยอึบเอาสิ โอเค ว่ายว่ายมาคือได้ยินเสียงว่ายมาเร็วมากนะฮะ เดี๋ยวเราจะ มาดูซิโอ้ potato เต็มแล้วนะฮะ potato โตแล้วโอเคได้เวลาปลูก potato ต่อ potato ความรู้สึกเดียวกันจับมือเลยฮะความรู้สึกเดียวกัน นะฮะคือแบบว่านะผมเชื่อเลยอะต้องต้องแบบมีคนคือต้องมีคุณผู้ชมอะคืออารมณ์เดียวแบบความรู้สึกเดียวกันที่แบบว่า นะ แบบว่ากลัวน้ำทะเลอะไรเงี้ย โอเค we have an iron spear now โอเคครับ อ๋อนี่ไง อ่า โอเคเดี๋ยวผมขอลองสัก สักสักสัก อ่า just one hit โอเค โอเคครับ อ๋อ โอเคครับวันนี้ลุงพีคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ใน part ต่อไปกับ Far Sky แล้วอย่าลืมนะครับเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมนะครับบ๊ายบายครับ